ส่องหกคุณชายตระกูลหมื่นล้าน สมบูรณ์แบบทั้งหน้าตาและชาติกำเนิด มาพร้อมกับโปรไฟล์สุดฮอตน่าจับตามองเป็นอย่างยิ่ง แต่ละคนหล่อ smart แถมไม่ได้มีแค่คนเดียวนะครับ ยังมีพี่น้องมาด้วย ที่บ้านพวกเขาเป็นอย่างไรกันบ้าง ไปชมกันเลยครับ คนที่ 6 ตระกูลณรงค์เดชทายาทเจ้าของธุรกิจ KPN มีคุณชายรูปหล่อ 3 คนครับ สืบสกุล เริ่มกันที่พี่ชายคนโตกฤษผู้ดำรงตำแหน่งประธานกรรมการกลุ่มบริษัท KPN ต่อมาครับ พี่ชายคนกลางนบสมรสกับคุณดาว พอฤทัย บุญยจินดา พี่สาวแท้ๆของรามพันกร ส่วนน้องคนสุดท้องไฮโซกร สามีสุดหล่อของนางเอกสาวสวยซีริต้า บอกได้คำเดียวครับว่า 3 หนุ่ม 3 มุม งานดียกบ้านเลยจริง ๆ ครับ คนที่ 5 ตระกูลพรประภา 3 หนุ่มหล่อ 3 character ทายาทสยามกลการอุตสาหกรรมและโรงแรมชื่อดังครับ หนุ่มบ้านนี้ครองใจนางเอกถึง 3 คนเลยทีเดียวนะครับ เริ่มต้นจากคนโตไฮโซโพกครับ ประธานวง หวานใจตัวจริงของซุปตาหมายเลข1อัมพัชราภา ต่อด้วยน้องชายคนกลางอย่างนายประไนหนุ่มสุด love คู่ใจ นางเอกสาวแบ๊วแต้วณฐพร และน้องเล็กครับเช้าประคุณที่ตามรอยพี่ๆ in love กับสาวลูกครึ่งคนสวยลีน่าลลินานั่นเองครับ คนที่ 4 ตระกูลคูหาเปรมกิจสามหนุ่มสุด perfect ทายาทเจ้าของธุรกิจค้าทองคำแท่ง ที่สาวๆหมายปองอยากจะฝากตัวเป็นสะใภ้ซะเหลือเกินครับ แต่น่าเสียดายครับที่หนุ่มคนโตของบ้านอย่างเซนทราพุทธมีศรีภรรยาเป็นดีกรีนางเอกตัวท็อปอย่างมิวนิษฐา และลูกสาวสุดน่ารักอย่างน้องมารินอยู่แล้ว แต่ยังมีอีก2หนุ่มที่พอจะมาเป็นความหวังให้กับมหาชนได้นะครับ นั่นก็คือทายาทคนกลางฮิมอิสริยะ และคนเล็กไทยวสุวัฒน์หล่อสูสีกินกันไม่ลงไปเลยครับ คนที่ 3 ตระกูลโอสถานุเคราะห์สองหนุ่มหล่อครบเครื่องทายาทบริษัทยักษ์ใหญ่โอสถสภา หลายคนรู้จักเขาเป็นอย่างดีครับ โดยเฉพาะนาทีพี่ชายคนโต หนุ่มนักเรียนนอก มือกีตาร์วงเกสโนวาสามีของอิงฟ้าดำรงชัยธรรมทายาทแห่งบอสใหญ่แกรมมี่อากูไพบูลย์ส่วนน้องเล็กของบ้านคทาคนนี้เป็นหนุ่มติสครับ หล่อเท่อารมณ์ศิลปิน มีฝีมือด้านการถ่ายภาพ art และดนตรีพอตัว แถมยังเนื้อหอมมากๆ คนที่ 2 ตระกูลหงสนันสองหนุ่มคุณภาพพรีเมียมทายาทผู้แทนจำหน่ายรถบรรทุกยี่ห้อดัง มีศักดิ์เป็นพระนัดดาของพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธานารีนาถ โดยลูกชายคนโตของบ้านคือปาล์มธนศหนุ่ม smart เรียนดี นักธุรกิจอนาคตไกล ส่วนคนเล็กก็คือเป๋าวริศครับ หล่อตี๋โอป้าเกาหลีมาเอง เก่งสุดๆ ด้านธุรกิจก็สันทัด ขณะเดียวกันฝีมือการแสดงก็ยอดเยี่ยมโดดเด่นไปอีกครับ คนที่ 1 ตระกูลปันยารชุน2เซเลบริตี้หนุ่มทายาทกิจการท่องเที่ยวเรือสำราญยักษ์ใหญ่ของประเทศไทย ด้วยหน้าตาหล่อเหลา รูปร่างภูมิฐาน ฐานะระดับ high-end ทำให้2พี่น้องคู่นี้มาแรงแซงทุกคน เริ่มจากคนโตของบ้านอย่างแชมป์ศักดิ์ทิพย์ผู้เป็นทั้งดาราดาวรุ่งและนักธุรกิจไฟแรง ส่วนน้องเล็กครับแชปอัครา ก็เฉิดฉายแววนักธุรกิจรุ่นใหม่มากๆทำเอารักพี่เสียดายน้องกันเลยทีเดียว